สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเรา
สวัสดีครับ
3 คนอีกครั้งนะครับผมใน Brother Reaction วันนี้มาในฝั่งของ T-pop
เย่เย่
T-pop T-pop
T-pop man เราโหไม่ได้ฟังเพลงน้องนานไหมนานแล้วนะ
นานผมมานาน
นานนานนาน
นานแล้วแต่น้องๆก็ยังมีผลงานโอ้โหที่โดดเด่นมาเรื่อยๆนะครับนั่นคือวง
มาก เรื่อยๆนะครับ
PiXXiE
PiXXiE กับเพลงใหม่
กับเพลงที่มีชื่อว่า <laughs> เงียบเก็บกันทุกคน
<laughs> เงียบกิ๊บ
มันคือ
TOXIQUE
Toxic ปะ
Toxic
มันคือ Toxic ปะ
Toxic
อ่ะกูเดี๋ยวกูอ่านผิดก็ดู
Toxique
โอ้
นะครับผมต้องลองไปดูไม่ได้ดูน้องๆนานมาดู
เขาเพิ
ใช่
พัฒนาการกัน
่งมีคอนปะอีกแล้วกูอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มึงจะมีคอนอีกแล้วไม่รู้
เฮ้ยกูรู้สึกมันเขาน้องเพิ่งมีคอนเปล่า
เขาเป็นคอนใหญ่เปล่าทีเนี้ยแบบคอนรวมแบบป๊อปวงป๊อปอะไรอย่างงี้เปล่าวง
ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
T-pop เปล่าไม่รู้
ไม่รู้ว่ะเออนั่นแหละไม่เป็นไร
เออ
นะครับแต่เดี๋ยวไปฟังกันดูนะครับ
นะครับ
โอเค
ผม
ครับผมสำหรับ
แต่ก่อนไปฟังฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
นะครับไปลุยกันสำหรับ PiXXiE Toxic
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 กูไม่กล้า
Toxic Toxic Q Toxic Q
กูกลัว พื้นฐานภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีไม่กล้าออกเสียงนะครับไปลุยกัน
Toxic Q
แย
เยอะ
่
โอ้โห
โอ้โห น้องมาเบลนี่เขาโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อใช่สิเนี่ย โหตัดผมสั้นสวยมากเลยอะ
Toxic
วงนี้ไม่ต้องมีแดนเซอร์เลยเพราะว่า3 คนนี้เต้นโหดเลย
จริง
โอ้โห
อิงโกะ
ข้างหลังเป็น floppy disk ป่ะ
คอปปี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมีแล้วขอโทษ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 มีแล้ว
เออ โอ
เล่นกับไฟร้อน้แฟนอะไรบ้างบ้าง โว
โอ้
เจ๋งว่ะกระดาษทิชชู่เหรอ
ผ้าเปล่า
ไม่รู้กัน
น่าจะเป็นผ้า
น่าจะผ้า ทิชชู่น่าจะขาดเลย
เฮ้ย
เยอะตึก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 
นี่ไอ้มุมอย่างนี้เหมือนแบบ MV สมัยก่อนเลย
ใช่ใช่ที่แบบมีคนซ้อน
ที่แบบสลับตัวกันอ่ะ
คนหนึ่งไปเป็นฟอร์คนหนึ่งไปเป็น ใช่
เหมือนอะโคตรเหมือนเลย ย้อนยุคนิดๆ Toxic
อืมอืม
ไปโอ้ยโห
เฮ้ยโห ผมเท่ว่ะ
เฮ้ยเจ๋ง
โอ
เฮ้ย้ อุ้ย
เชด
อุ้ยโคตรเท่
เฮ้ยโหยผมเท่ว่ะ แย่
เนี่ยดูดิ MV โคตรสมัยก่อนเลย
ใช่เลย
เขาตั้งใจ
เออย้อนยุคย้อนยุค
ย้อนยุคย้อนยุค
ตั้งใจคือว่าไง
เออเจ๋ง
คลาสสิก
นี่นะครับน้องๆถ้าไม่เคยดู MV สมัยก่อนประมาณนี้แหละครับ
โว้ชุดนี้สวยครับ
เฮ้ยเจ๋ง
อุ้ยเล็บเขียวด้วยอ่ะผมเล็บเขียวแบบติดเล็บเขียวเลยอ่ะ
เอายางโอมมาเต้นเต็มเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยังโอมเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยยังโอมาแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
นน
เฮ้ย
ว่าใช่ เดี๋ยวข้าดูแลกมาเลย น้องเขาออกกำลังกายกันหนักว่าเขาจะได้แบบ
ใช่ดิ
ดีโคตรแต่ละคน
เฮียกูรู้สึกตัวกูหนักแทนเลยว่ะ แม่ง feel แบบ feel good แบบ
เออ
เย็ด
เจ๋ง สามคนก็เอาอยู่
อยู่
อยู่ครับ Toxic
โอ้โห เจ๋ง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  ดีดี
เพลงดี
ถือว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่านะเพลงกับ costume มาในแนวเดียวกันผมว่าเพลงมันจะออกแนวแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยไหมโตโตเซ็กซี่เซ็กซี่
ดู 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 MV น้อง PiXXiE ไม่ค่อยเลย
sex appeal สูงปรี๊ด
เออเออ
ดู MV ของน้อง PiXXiE นะร้อน ทุกคนร้อนหมดเลยโอ้ร้อนกันจริงๆครับร้อนจริงๆ
นะฮะ คือ เพลงเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพลง groove แบบช้าๆเหมือน่แบบพวก
ใช ที่แบบ
sex appeal เยอะหน่อยนะ
เออมัน
ปกติเราจำ PiXXiE ได้แต่เพลงที่แบบมีจังหวะกว่านี้แล้วแบบเต้นเดือดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ เอออันนี้มันจะเป็น feel เหมือนแบบพวก Versace on the Floor อะไรอย่างเงี้ยแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเรื่อยๆอ่ะเออเพลงมันจะแบบ
อ่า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  เลื้อยๆเออ
feel เรื่อยๆผมก็บอกไม่ถูกมันคือแนวไหนอ่ะแต่ก็เออนั่นแหละเป็นแบบแนวใหม่
นั่นแหละ
ดีดี
นะดีดีมากดีมาก
ไม่แต่ผมว่าก็สมนะด้วยวัยของน้องๆด้วยแล้วบวกกับความสามารถของน้องแล้วคือน้องๆมีความ
ครับ
sex appeal สูงกันอยู่แล้วอ่ะมีความพวกนี้กันอยู่แล้วผมว่าแบบแล้วยิ่งพอมาเข้ากันนี้แล้วด้วย
ครับ ครับ
costume เนาะ
ครับ
ยิ่งทำให้น้องแบบสวยสัตว์แหละ
อืม
อ่าใช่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 ดูโดดเด่นออกมาเลยบอกแล้วสามคนเอาอยู่
นะฮะ สวยจริง สวยจริง บอกแล้วกันยิงกันบอกแล้วกูบอกแล้วเอาอยู่จริงๆนะฮะโหสุดยอดจริงๆ
นะฮะ
ดีเลยครับเพลงดีด้วย
ตบมือ
เดี๋ยวค่อยดูอ่ะหลังๆอ่ะนี่คือน้องๆผมว่ายัง
กำลังกำลัง
ไปอีกนะ
กำลัง
กำลังกำลังกำลังจะมาแล้วอันนี้อยู่ในแบบว่ากลางถึงสูง
นะครับ
ถ้าเปรียบแบบดิจิมอนก็คือรอแบบ
แล้ว เออรอร่างโตเต็มวัยอันนี้
ร่างแบบโตเต็มวัยอะ
แต่นี่ก็
คือกลางถึงสูงแล้วสุดยอดนะครับ
นะครับผมสุดยอดเลยจริง
ก็ลองติดตามกันเรื่อยๆผมว่าน้องๆน่าจะมีผลงานออกมาให้เรา
โอเค น่าจะมีผลงานมาเรื่อยๆ
ได้ครับผม
ดูเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะคอย react เรื่อยๆนะ
ครับ
ได้
ครับ
ผม
ครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับผม
ขอบคุณ
ครับผม
ที่ติดตามคลิปจนจบนะครับหากมีข้อผิดพลาดอะไรเราทั้ง3คนขอประทานโทษไว้ด้วยครับ
ครับ ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าเราจะมา react อะไรกันนะครับวันนี้ไปแล้ว bye bye
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย